แฟนๆจับตาลุ้นนางเอกช่อง 3 มูฟออนแล้วหรือเปล่า อยู่ๆก็โดนจับตาความสัมพันธ์หนักมากสำหรับนางเอกสาวศีลภัทรากรบุษราคำวดีค่ะ และยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังอย่างแบงค์ปิปิยวัฒน์เพื่อนสนิทของเก๋ไก่ณัฐธิชานำวงศ์หลังมีภาพความสนิทออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆจนหลายคนจับตาว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง ไม่ว่าจะคลิปที่ชวนเที่ยว เต้น เรือนบนเรือยอชต์หรือการที่ไปโผล่ในซีน IG Story ของเก๋ไก๋ซึ่งในตอนที่แบงค์ปิมาหาอาบี เพราะในคลิปนั้นก็ถ่ายติดซีนที่เดินมาด้วย งานนี้จึงทำให้แฟนๆจับตารัวๆเลยค่ะว่าคู่นี้ยังไงกัน บางคนก็บอกเลยค่ะว่าขอจิ้นคู่นี้ได้ไหม เพราะต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่ เพราะซีนเองก็เพิ่งเลิกรากับพระเอกรวมช่องไปแล้วเหมือนกัน เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาตอบเองแล้วล่ะค่ะว่าเป็นแค่เพื่อน เพื่อนร่วมงานหรือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคู่รู้ใจกัน ยังไงก็ต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาตอบเองแล้วล่ะกันค่ะ ซึ่งเชื่อว่ากระแสจิ้นมาแรงขนาดนี้อีกไม่นานก็คงจะออกมาตอบแล้วว่ามีลุ้นกันแค่ไหน แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็เชื่อว่าแฟนๆ พร้อมที่จะ support ทั้งคู่ไปตลอดอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามค่ะ